โอเคท่านผู้ชมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม มาท่านผู้ชมวันนี้มาอยู่กับเกม Gorilla Hunter นะท่านผู้ชมอยู่ในค่ายของ Pragmatic Play มาท่านผู้ชมทุน 2,000 นะ ขอจัดไปแบบบึ้มบั้มซัมเบ้ชกกันหน่อยนะ ก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้ใหม่ของแอดวันอย่าลืมฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดวันกันด้วยนะท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้ขอจัดหนักจัดเต็มกันเลยนะท่านผู้ชมหมุนชิวๆไปก่อนนะครับผม ถ้าไม่ชิวให้แนะนำให้ซื้อฟรีนะท่านผู้ชม มาฟรีแรกขอดอกแบบบึ้มบั้ม ซัมเบ้ มา โอเคกอริลลาเก็บก่อน นี่ อย่าได้แบบกอริลลาแบบเต็ม max แล้วแบบบึ้มบั้ม ซัมเบ้นะผู้ชม ถ้ามันจะไม่จ่ายเดี๋ยวมันได้เจอแอดวันเดี๋ยว ดอกนี้ก็เพิ่งจะจ่ายน้อยเองท่านผู้ชม มาขอหน่อยเอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อย1 2 3 4 5ตัวนะท่านผู้ชม5ตัว ลงมาโอ้ยจะได้เพิ่มรอบหมุนไหมเนี่ยฟรีเกมก็ไม่ลงเลยอะฟรีเกมฟรีในฟรีอะท่านผู้ชม มาลงแค่มาเพชรตัวเดียวแล้วมันจะเล่นฟรีได้ไงเนี่ย ไม่มีแล้วผู้ชม ไม่บึ้มบั้มเลยอะเรียบร้อย ขาดทุน แอดว่าแล้วว่ามันต้องเป็นแบบนี้ท่านผู้ชม มันเลยไม่บึ้มบั้ม ซัมเบ้นะ มาท่านผู้ชมค่อยๆหมุนค่อยๆไหลไปนะค่อยๆไปค่อยๆค่อยๆค่อยๆโอเค มา โยชิตะไม่มีเข้าครับผู้ชม มาขอซ้ำฟรีเกมเลยแล้วกันท่านผู้ชมกดผิด ท่านผู้ชมอยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้ท่านผู้ชมอยากรู้เหมือนกันว่าช่วงนี้เกมไหนที่มันแบบ ว่าสไตล์แบบ วันว่างๆหรือไม่ก็สไตล์แบบว่า อารมณ์เยอะที่มันแบบว่าลั่นๆแล้วมันเล่นแบบน่าเล่นนะท่านผู้ชมคอมเมนต์มาได้เดี๋ยวอาจจะไปจำเกมนั้นมาให้ ท่านผู้ชมทุกคนได้รับฟังรับชมว่ามันแจกฟรีเกมยังไงนะท่านผู้ชม โอ้โหดูทรงน่าจะขาดทุน2ดอก รวดเลยท่านผู้ชม เฮ้ย กอริลลาไม่มาท่านผู้ชมวันนี้ ควรหนีไปให้ไกลก่อน นะ โอเค โอเคท่านผู้ชม บึ้มบั้ม ซัมเบ้โชว์เลยท่านผู้ชม โอเคหมดทุน